การทำความสะอาดฟิลเตอร์สายน้ำร้อนสายน้ำเย็นด้านหลังเครื่องซักสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เป็นชุดอุปกรณ์ต่อเชื่อมจุดจ่ายน้ำเพื่อจ่ายเข้าสู่เครื่องซักผ้าบริเวณจุดเชื่อมต่อสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นกับลายท่อ PPR หรือ PVC จุดข้อต่อจะมีฟิลเตอร์ซึ่งเป็นเสมือนตัวช่วยกรองน้ำก่อนน้ำเข้าสู่เครื่องซักผ้าหากสังเกตเห็นเครื่องแจ้งเตือนข้อผิดพลาดจากการเติมน้ำหรือเครื่องแจ้งรหัสข้อผิดพลาด Error Code EFL อาจจะมีการอุดตันหรือมีเศษสิ่งสกปรกที่ฟิลเตอร์สายน้ำร้อนสายน้ำเย็นด้านหลังเครื่องซัก อุปกรณ์ที่ใช้ 1. คีมคอม้าหรือประแจเลื่อน 2. แปรงขัดอเนกประสงค์ 3. ผ้าสะอาดสำหรับวิธีการทำความสะอาดฟิลเตอร์สายน้ำร้อนสายน้ำเย็นด้านหลังเครื่องซักมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ 1. เตรียมคีมคอม้าหรือประแจเลื่อนผ้าสะอาดและแปรงขัดอเนกประสงค์ให้พร้อม
2. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีการใช้งานเครื่องซักผ้าเครื่องนั้นๆ และทำการปิดเบรกเกอร์ที่ควบคุมเครื่องก่อนที่จะทำความสะอาดฟิลเตอร์สายน้ำร้อนสายน้ำเย็น
3. ปิดวาล์วควบคุมสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นให้สังเกตสายน้ำร้อนจะมีสัญลักษณ์สีแดงที่สายท่อน้ำและสายน้ำเย็นจะมีสัญลักษณ์สีน้ำเงินที่สายท่อน้ำ 4. นำคีมคอม้าหรือประแจเลื่อนมาหมุนปลดสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นออกจากจุดจ่ายน้ำโดยใช้วิธีหมุนทวนเข็มนาฬิกาเดนน้ำคงค้างในสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นทิ้งลงรางระบายน้ำ 5. นำแปรงขัดอเนกประสงค์มาขัดบริเวณตะแกรงฟิลเตอร์ของสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นรวมทั้งใช้ผ้าสะอาดเช็ดน้ำที่อาจจะคงค้างบริเวณส่วนตะแกรงฟิลเตอร์ของสายน้ำร้อนสายน้ำเย็น 6. ใช้ผ้าสะอาดเช็ดจุดต่อเชื่อมบริเวณเกลียวให้แห้งสะอาด 7. ติดตั้งสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นกลับสู่จุดต่อเชื่อมน้ำให้สังเกตว่าส่วนตะแกรงฟิลเตอร์ของสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นจะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์และสะอาดก่อนปิดกลับเข้าที่เดิม 8. ขันเกลียวจุดเชื่อมต่อน้ำสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นให้แน่นตามเข็มนาฬิกา 9. เปิดวาล์วควบคุมสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นตรวจสอบว่ามีการรั่วซึมหรือไม่ถ้ามีการรั่วซึมให้ทำตามขั้นตอนที่ 2-9 ใหม่อีกครั้ง
10. ทำการเปิดเบรกเกอร์ที่ควบคุมเครื่องซักผ้าที่ได้ทำความสะอาดฟิลเตอร์เสร็จแล้ว ลองทดสอบด้วย Speedqueen Insight ว่าเครื่องซักผ้าพร้อมใช้งานปกติ เสร็จสิ้นกระบวนการทำความสะอาดฟิลเตอร์สายน้ำร้อนสายน้ำเย็นด้านหลังเครื่องซัก
24 Wash Beyond Laundromat. Laundry Well. Live Well.